สุขสบายดีพี่น้องฟองไายมื่อนี้มาพบเอาเขากับแม่ซาลาเชนเก่าเชนเคยพี่น้องเมื่อนี้ตาเมยสิพาไปเอาหมอกหงมาตามหลอบแรงพี่น้องอันถ้าผู้ใดอยากกันน้ำมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวตาเมยสิพาไปอันเอาหมอกหงมาตามสู่ไปน้องกินพี่น้องโโก,โกเอาจีไส ไปนมาหอดเลยพี่น้องมาหอดชว,วนมะห่มเดียวสามีจะพาไปเบิง่งมะขุ่มหลายหลายพี่น้องไปตอ้อนสอนกไงยังเบิ่งเด้อมีแต่ต้นน,น้อยๆหักโดกกระดอพี่น้องอันอยู่ในผาอยู่ในผาหน้านะกระแมนได้พี่น้องเพิ่นอันห่อไว้พี่นเนาะพอจะเม็ดกินสูบขนาดนะผนะุนหนาพี่น้องกำลังเลย ผ no. ู้ใดอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องซาเม่เสีไปขายหายพี่น้องเปิดพี่น้องตดนะโอ้กิดปลาเสียมากใหญ่ๆนี่หายส้นดอกพี่น้องซาเม่ดีใจเมื่อสักเดี๋ยวว่าเสียมากใหญ่ๆเรื่องๆนี่หายพี่น้องกินเมื่อไหร่จะเจ้าใหญ่เลี้ยวบนทุกคนบ้ากงามเนื้ัว่งส่ง สามีกิโลพี่น้องเอ้ยสามีกิโลแถมหมากมันก็งามพอโดยหมากงามพี่น้องเปิดมาจะคลองเปิดงามแห้งบ่พี่น้องงามเนาะเดี๋ยวพักเปิดกระไลหลายพี่น้องอัญยังอันนะพักย่างนะตั้งฉายขึ้นฉายพี่น้องเป็นดอกเนาะมีเม็ดพริกกระมี่พี่น้องมะเขือกระมี่ยังอีกอา่าพักบุ้งก็มีพี่น้องมีทุกอย่างเลย บงสวนได้ในน้อยพี่น้องมีครบสุดผพมีแต่เงินเมีแต่เงินผลดำเพีบบ่น้องมีกระลากวลายะอ่สบายดีพี่น้องเนี่ยจะคลองดีจะคลอ,อ,องสวนพี่น้องพักหาขาคิงลายขงเงินมวลายพี่น้องบักกู้ไอ้เพิรก็มีแล้พี่น้อง <laughs> เอองด็ <laughs> เครือหนึง่งนเครือหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอันได้ปะุ่วงอะไรกันสีไปอันเอาอันซา,าเม่ซาเมสีพาไปเอาหมักโมน้อยพี่นนอะอันอยู่เพื่อนลุมนี่แหละเพื่อนย่า ยงเอาหม้อโม่ขาได้แบบ่าเมยนะหม้กหมน้อยพี่น้องก็ไปต้มย่าเมจพาไปเบินเต่าไปเบิ่งน่บาตุงคนบรานอกต่องเตาพี่น้องเต่าทีมงานเราตุงบบเมื่อนี้เบาตุงคนบ้านนอกนลูกเจ้าหน้าเด้เนาะ อันจเจมีเบาพิษพี่น้องบ่าวตุ้งลูกเจ้าหน้าพี่น้องฝนลงเตาทีมงานลงทานพี่น้องบ่าวายยินดีเบาวต้นคนกันเองพี่น้องเตาเพิ่นเข้าขึ้นมาอ่ะสบายดีเบื้องแนวบ่าวตุงกับไม่แต่ขี้ต้มพี่น้องไม่แต่ขี้ต้มซ้อมมาอันทีมงานลงเตาลีนอพี่น้องโอ้ยอากาศหนาวพี่น้องเลยแก๊สอากาศหนาวพี่น้องเลยแก่เสือแก่เสือเพิ่นนาวพี่น้อง บอกคนจ็คเองบอกได้ได้ยังเลาะไม่ได้ยังเลาะโอ้ฮักก็มาฮักก็มาะเองมาลงแต่ละเทือนี่ได้จักสอบปะตรงได้สิบสามสอบได้สิบสามสอบนะได้สิบสามท่นได้เส้นที่สิบห้าสอบถ้าพื้นตายถ้าพื้นเป็นสิบสามถ้าพื้นเป็นนั่นได้ได้สิบสามเนาะถ้าพื้นตายนั่นได้ประมาณชิบเนาะ เดี๋ยวอก่เลยเดวซาม่สิผ้าเิ่มีตาิพาเมื่อกินตมมามะฮงแล้วพี่เนาตอนนีกมมน้กำลังสิซับมะหงตำพี่เนาะกำลังสิซับมะหงตำ เมื่อนี้กับทีมงานเฉออกมาพี่น้องก็เลยย่ำต้มผงถา่าที่ต้มงถา่าแต่พอหัวพันเฉียวออกมาอย่างิ่นบ่บอ,อกเลยพี่น้องก็มีสมต้มแ้วก็มีอันอันนี้น้ำพี่น้องกุ้งสิก้ไอ้กุ้งพี่เนาะยังยังไลยอยู่ได้พี่น้องอยู่อยู่อยู่กระถางนี่ยังไลยเติบเนี้ยเดี๋ยวทาง จากมากินน้ำกันเนะพี่น้องนอะทีมงานออกมาแล้วพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีแม่น้องวิกสบายดีพี่น้องอ ซาล่านั่นได้ยินข่าวว่าสามีสิก้อยกุ้งให้กินแต่ก็ข้าวออกมาเลยสิเดีย่านบริกรกินกัยกุ้งแม่น้องวีนะวมาตั้งอยู่ที่เดิมเว้ยเลี้ยงบ่ไปจังหวัดก็ได้อเพิ่นเพิ่นมีจังหวัดกับอำเภอพี่น้องเขาพระเจ้าเอาอันจังหวัดมาอันตั้งใช่เพิ่นพี่น้องแม่น้องวีแม่น้องวีสิไปอันนั้นก็ได้สิเป็นแม่น้องวีสิไปล่างพักพี่เนาะวานนี้อันนแหละจะเอามาแต่ใส่ไอ้บรรจุกิน ันแทมือนั่นอันทางนี้เพิ่นกำลังสิตัมมหงพี่เนาะเบิงห้เบิงรู้มักผิดนะเห็นหัวในกเห็นมาอกเพือนอันเอวนีงอันน่นยแทะใส้อันนางคอนเอามาเองอยู่เลยมาลวเงินกระกไว้มาหงเพือนเอยอันเฮือนชาเอวแม่เก็บมามือนะ ไปเมียนตู้เย็นแม่้องดีกำลังสิลางคากินกับตาโมหงพี่น้องแล้วก็อ้อยกุ้งอันหันอันก้อยกุ้งอันฮั่นกุ้งไม่เบิ่งกเนี่ยท่านได้พี่น้องกุ้งตายบ่งเพราะท่านได้เต้นดอกพี่น้องกับเสียยาวเอาหน้าจะพ่อบ่พ่อจีรพ่อปะ ดือจังดใจได้คอยล่างแล้วอันนั้นนะลางบแมนมันซุ่มบ่ได้ชะบ่เอ้ามันซุ่มด้ไรมันมือดบ่เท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  อยู่เพื่อนะนะเพื่อนสบายดีป่าวไอ้ป่าวไว้กินข้าพี่เนาะก้อยกุ้งก้อยกุ้งคับก้อยกุ้งก็ตัมมะฮงพี่เนาะมาไอไปโผลไปทุ้นเือไปไต่อะนะคุณแม่ สบายดีก่อนลูกสบายดีสบายดีจะก็มาเร็วเรวเออสบายดีติว้องติวสบายดีก่อนลูกสบายดีสบายดีก่อนเอซเดอสบายดีโอ้ยตายเลยสบายดีเอซิวผ่านกกุ้งพี่เ้างสบายดีซาเวนสบายดีพี่นะงเลมกนาวเมย์เกินชาวเมย์เที่ยงชาวเมย์พี่นนอะ

ราใหญ่เราเราตื่นตันแห้งเั่นลูกเบอร์มลูกร้านเบอร์มมือินไตัดตเสรเมื่อนี่ยรานอาหารดีเนี่ยหนาหนาวนะหนาว บวกินเปตบพ่น้อมากมกินน้ำบ่อพี่น้อแสบแล้วนะนะอยากกิขาวิดีอยู่เนี่ยมนข้ารัเแล้วอแล้ว่ามันคือบ่ท่า่ล้ว่ากจะกินคือบ่วท่าให้ลูกเไปเอาน่อยมาก่อนราเรากินข้าวกินเหลอซมเอก็กินได้พี่น้องนี่ นีตอนนี้เขากำลังกินอยู่เพือนสาม่เนาะพี่น้องพี่น้องลายพี่น้องอย่าฮักเด้อเพือนสามีเจ้าอืมอนนน ใหมาจีบขาเอามาเฮ้ยมึงบบดเป็นยังมึงจตงหมดที่ออกมาตอนนี้เขากำลังข่าวจีนเขามาสตาร์ตต่อในเบิร์ตวันนี้โครงการนี่เขาเนเเปิดเพลงไม่พอเนี่ยจะภูมิมาเพิ่มเนี่ไปเนี่ย นีชาวเอลนีชาเพนมาเพิ่มพระว่าห้าอยู่นะห้าอยู่เผาแต่ตมุเน้อคมอมาเพิ่มจองคนนี่่อนที่ทาทานเหรออืมตอัสไงยังไง แข่ไม่กี่ไร่สอนเป็นแข่งว่าจักมือให้เบาไหวภาพอิ้วให้เบาไว้ไปสอนนั่นก่อนแบ่งไปเห็นไปห้องไปชุบมาถอดมาถอดจัะพักนักซื้อขึ้นมาอีกส่นบอกชุบมั้ยยังไงอันอันอันท่านท่านมปลาให้ไปเลยอไม่ชื้ออันก็แบบเขาบอกฉันกินไปยัดหัวใย เนี่ยมันก็สี well. ได้เต well ็มในไเนี่ยเบพี่น้อง้ยซ่กจนเลีดถวยจนเลีดถยพี่น้องคนปะแม่น้องวีแม่น้องวี่ะเอามาให้เบิรู้ข่าวเบินี่น้องวาดมพี่น้องขาวตีปักใหจนเลียดถวยพี่น้องเบิร์เบิ่งทั้งนี้ คุณนายเมื่อแล้วได้มานี่ทีมงานเพม่นกันสิได้เดินทางกลับบ้านี่นเพิ่นกินข้าวอิ่ม้วเพบ่นเลียงถือไอพ่อเพม่อนปาอันเมื่อนาแล้วมากินอีเด้ออีนยังอ่ะนอะยโอ้ยกูตยตอ๊ยโอยอามาอ๊ยโยโอโอ๊ยยยอ๊ยอยย ก็มาละกินนะก็จับกินกินยกินบอไม่ครบความพี่น้องเพิ่มาเพินได้งก็จะได้ยังสองอองจะได้ยังเลีบังมูเขาตอดเ้าเอาเี้ยเอาตัวจะเปนไเนาอันพักซีนำพี่น้องอันเบาไหว้ะจกกินเบาไหวได้ยังเจ้า เอามาให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะนี่ผักดีดต้มบักโมต้มหักโมพี่น้องทอดผัดไปจกทงกุ๊บทอาต้มหมักโมได้เยอะกุ้งแพร่นิ้งอันนั้อีกนะต้มบักโมต้มบักโมหบักโมพี่น้องเอ้ามาชมสูบพี่น้องเฮ้ยเฟันของฝากอันนี้ฉันมามันต้องกินไปพี่น้องมาส่งซาลาวสิเมื่องเลยเนอพี่น้องเมื่องเลยเนอพี่น้องเด้อะแล้วกินข้าวแล้วว่าจนเลียถวยแล้วว่าจาลาวก็ได้พี่น้อง จนเข่าบ <laughs> ่ติ้หนึ่งขืดเบิ่งดูจะแ่บบ่แ่บเตรียมจิ้มเมื่อนามาเกเนะเมื่อหนาสีหายังนออมาปะในนอได้ครับดูแม่ขอแจไลเดอร์โดยโดยเมื่อไรเดอรเมื่อไรเดอรเดอร์บนดี้ค่แ้เอาเอาสิไปเยื่องยังกันนี่สิขาพี่ได้กิ่หยังคะอุ้ยบอ่เขาได้ว่ามียังอยู่บนน่ะมียังอยู่บนไอกรอกนะเบิ่งดูนี่นี่่

พ่อกันคือเกาเม่อพ่อกันคือกาพี่น้องเดีว่าห้องเพลงลาอันาอดิซ่าเมยอจะได้อัมลาพาจากีนออทีวีส่องซ่าเมยเื่อเมื่ออะไรพี่น้องเผื่อห้องเพลงลาผมเพี่น้องแซวราเผื่อห้องเพลงลาพ่อมาหอดนี่าเมย์อจะได อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงตอนนี้น้องพี่น้องพ่อกันคลิปหนาพ <c oughs> ากดโอ้ยพ <c oughs> ากดไล่์กดแชร์กดติดตามจเ้าวเม่ในเด้อพี่น้องเม่สาวลาวพี่น้องไปาย